สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden เหมือนเดิมแล้วก็คือเก่านะจ๊ะเนาะเรียบร้อยบ่เป็นจ้ะเรียบร้อยได้คราวเดียวหนึ่งนาทีกับเต็มที่ของสาวเรือหน่อยแล้วจ้ะทุกคนจ้ะแสดงบ่เป็นนะจ๊ะเนาะเอาอันมาท่าใดก็ไปท่านั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden เหมือนเดิมแล้วก็คือเก่านะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะมื้อนี้สาวเรือหน่อยพาพ่อแม่พี่น้อง เข้าในครัวค่ะมาทำกับข้าวแซ่บๆกันกินนะจ๊ะมื้อนี้สาวเรือหน่อยกันที่ลงมือเฮ็ด กับข้าวนะจ๊ะอยู่ต่อหน้าของสาวเรือน้อยนี่จะอันกองอ้อยแงะอยู่นี่ละจ้ะอันแพ็คไผแพ็คมันเนาะจ้ะพี่พี่น้องจ้ะกะ เลิกงานแล้วเนาะจ้ะเนาะสาวเรือน้อยกะเข้าครัว มีแต่ที่ให้ไปใส่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะไปบ้าน งานบ้านแล้วก็มางานแล้วก็ไปบ้านจังซี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะอันชีวิตประจำวันของอันทั่วๆไปของอันมนุษย์มนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะอันเว้าหลายก็ใหญ่ห้างใหญ่ห้างเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอันสิบ่ได้กินสิบ่ได้กินจ้ะอันคนข้างศอกหรือคนว้อยเพิ่นอยากกินอาหารอันนี้เนาะจ้ะเนาะก็เลยบอกว่าเฮ็ดให้กินแน่ว่าซั่นว่าอยากกินหลายว่าซั่นมาจ้ะพี่น้องจ้ะมาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าสาวเหลือน้อยจะทำอะไรกินนะจ้ะวันนี้จ้ะ
จ้าพี่น้องจ๋า
เบิ่งตรงนี้เลยเนาะจ้ะเนาะ อืม เนี่ยเออเนื้อนี่เองนะจ๊ะสี่ร้อยกรัมนะจ๊ะ ที่เพิ่นหั่นเป็นก้อนโคโลคิเลนี่แหละจ้ะโคโลคิเลนี่แหละจ้ะเนาะจ้ะเนาะเอ่อ หมูจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย หมูเท่าใดเนี่ยจักกิโลเนี่ย เอาอันหมูแพ็คหนึ่งนี่แหละเจ้าเนาะจ้ะเนาะประมาณครึ่งกิโลสาวเรือหน่อยว่าประมาณนั้นเกือบอันกะกายครึ่งกิโลอยู่จ้ะกับแพ็คใหญ่ดูเนาะจ้ะเนาะกะมาทางนี้จ้ะสาวเรือหน่อยกะตาบอดจ้ะงมงมสาวๆพี่น้องจ้ะ อืมนี่เลยจ้ะซอสซอส <laughs> กำเกลือป่นพี่น้อง ซอส <laughs> สะออน อืม Kryddpeppar Kryddpeppar เนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวสาวเรือหน่อยขออนุญาตเนาะจ้ะเนาะอนุญาตบาดคำใส่แว่นตาจ้ะจังสั่นอันมองบ่เห็นจ้ะ Kryddpeppar อันมาหอดนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะอัน Kryddpeppar กล้องไม่โฟกัสนะจ๊ะ มีภาษานั่นสวีเดน ภาษาอังกฤษอยู่ใส่บนเนี่ยจ้ะนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะพริกอันพริกไทยเม็ดใหญ่เนาะจ้ะเนาะอันพริกไทยเม็ดโตๆเม็ดใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แหละจ้ะที่ว่าเพิ่นป่นแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ะเพิ่นอันเฮ็ดสำเร็จเพิ่นป่นมาแล้วจ้ะถ้าเกิดว่าอัน อันนี้ท่านได้ป่นจะเป็นอันก้อนไผ่ก้อนมันอยู่เนาะจ้ะเนาะเนาะจ้ะอันบ้านเฮาคือจะมีอยู่เนาะจ้ะอันพริกไทยเม็ดใหญ่เนาะจ้ะเนาะอันมันบ่คือพริกมันหอมจะหอมหอมเนาะจ้ะเนาะ อันอันนี้พริกไทยธรรมดาจ้ะทุกคนจ้ะสาวเรือหน่อยกันนั่น ขาวดำเนาะจ้ะเนาะอันป่นให้ละเอียดแล้วก็มาผสมกันจ้ะ อันนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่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 อันนี้ก็ซีอิ๊วฝรั่งจ้ะซีอิ๊วดำคลือเลยนะจ้ะจะถือมองใดดำมองนั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะน้ำมันหอยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเอ่อ น้ำมันหอยอันนั้นทัพพีหนึ่งจ้า มาทางนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ามาทางนี้เลย อันนี้กะคะน้อเนื้อพี่น้องคะนอเนื้อสองก้อนนะจ๊ะเอ่อ เอ่อ ใบกระวานหรือลอกบลอดนี่เองนะจ๊ะเนาะลอกบลอดหรือใบใบใบกระวานเนาะพี่น้องนะ อันกระเทียมสีสีงิม <laughs> เดี๋ยวหัวเราะก่อน กระเทียมกระเทียมสีงิมโอ้ยคำเบาเอ่อหอมหัวใหญ่ หัวใหญ่หัวนึงนะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยกับผ้าเครื่องอันปั่นซีดอันเครื่องละซีเปียงนะจ๊ะเนาะ อันบักแครอทนะจ๊ะเนาะบักแครอทหรือหมูรูดนี่เองนี่แหละจ้ะสาวเรือหน่อยก็ใส่บักแครอทหัวหน่อยนะจ๊ะเนาะหัวใหญ่อันก็ใส่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอันเพิ่นขมจ้ะสาวเรือหน่อยมักใส่อัน อันอ่อนเนาะเพิ่นสิได้หวานๆจ้ะจ่วยๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็จะมีซ้ำนี่แหละจ้ะอันวัตถุดิบวัตถุสุกของเฮาเนาะจ้ะเนาะเฮามาเบิ่งกันวิธีทำเลยจ้ะว่าสาวเรือน้อยจะทำวิธีไหนเนาะจ้ะเนาะ ขั้นแรกเขาก็เปิดเตาอบก่อน เตาอบนะจ๊ะ เตาอบสองร้อยนะพี่น้องเนาะเอาเอา เอาเอาร้อยนึงเอาสองร้อยไปเลยเดี๋ยวเฮามาลดที่หลังจ้ะ เออแล้วก็ ตั้งค่าตรงนี้เลยนะจ๊ะที่ว่าเพิ่นนั่นอบอบใต้อบเทิงนะพี่น้องจ๋าเนี่ยที่มีขีดอยู่ตรงนี้เนาะจ๊ะเนาะอบใต้และอบข้างบนเลยนะจ๊ะเนาะไปจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะเลยนะจ๊ะ ไฟก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ smör หรืออันน้ำมันนะจ๊ะเนาะอัน oil เด้ออันอันเนยจ้ะเนยเนยนิ่มหรือเนยอ่อนนี่แหละจ้ะนี่นะจ๊ะเนาะหน้าตามันเป็นจังซี่อยู่บ้านเฮาก็จะมีขายนะจ๊ะเนาะ ใส่เลยจ้ะทัพพีหนึ่งหรืออันร้อยกรัมก็ได้ห้าสิบกรัมก็ได้นะจ๊ะถ้าเขาบ่มีหม่องตวงเขาก็ใส่ทัพพีหนึ่งจังซี่แหละจ้ะ พี่น้องจ๋าใส่ให้เต็มไปเลยนะจ๊ะ ในระหว่างที่ว่านั่นไฟอันนั้น น้ำมันนั่นกำลังที่นั่นสาวเรือน้อยก็ถือโอกาสหั่นกระเทียมนะจ๊ะเนาะกระเทียมสีงีมนี่เองนะจ๊ะเนาะ <laughs> เฮ็ดไปขำไปจ้ะสีงีมหรือสีแง่งนี่แหละจ้ะภาษาภาษาบ้านเฮาก็สีงีมนะจ๊ะเนาะ ภาษาไทยก็สีแง่งจ้ะหรือสีกรีบนี่เองนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะเฮาก็หั่นก็บ่ต้องละเอียดปานใดดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิไปเละอยู่ในหม้อนะจ๊ะเนาะ ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้าสีงีม เนื้อนี่แหละจ้ะเนื้อสี่แพ็คนะจ๊ะเนาะ เอ้ยเนื้อสองแพ็คนี่ เขากัน ห่างมือไปละหือล้างแล้วนะจ๊ะเนาะก่อนที่มาทำครัวสาวเรือหน่อยกันล้างแล้วจ้ะ เปิดไฟขึ้นอีกนะจ๊ะให้แรงขึ้นไปเลย อืมฮ้อนอุ้ย เปิดหน้าต่างจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่านั่นช่วงนี้อากาศร้อนนะจ๊ะอันสิงหาสิงหาร้อนที่สุดจ้ะ กับบ่ร้อนที่สุดนะจ๊ะเนาะ อากาศดีจ้ะแห้งเครื่องเครื่องคือเก้าคือเก้าพี่น้องจ้ะโอ้ยสาวเรือหน่อยกันอยากเข้าป่าเพราะแห้งอยากเว้านะจ๊ะเนาะภาษาสวีเดนแข็งแรงเหลือเกินเดี๋ยวอันเพิ่นที่หัวเราะเฮาบ่เว้าดอกนะจ๊ะเนาะ
บ่อยากจ้ะพี่น้อง
<laughs> โอเคจ้าทุกคนจ้า อัน กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะพี่น้องเนาะกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วบัดนี้เขาก็เอาอันเนื้อลงไปผัดเลยจ้ะทุกคนจ๋าเนื้อสี่ร้อยกรัมลงไปผัดเลยนะจ๊ะ ตามด้วยหมูค่ะ เฮาบ่ต้องล้างหรอกจ้ะเพราะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่นเพิ่นสดมาเนาะจ้ะอันสาวเรือหน่อยก็ไปยืนถ่าให้เพิ่นแพ็คอยู่วังใดเนาะจ้ะเนาะบ่คือบ้านเฮาจ้ะอันเพิ่นแพ็คปุ๊บเพิ่นก็ออกมาให้เฮาอันขายปั๊บเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็ยังสดอยู่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นสาวเรือหน่อยไปอันไปเอามากันยังเช้าๆอยู่จ้ะ ร้านก็หัวก็เปิดนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ๋า นี่เลยจ้ะทุกคนจ๋าก็หน้าตาเพิ่นก็เป็นจังซี่อุ้ย หน้าตาเพิ่นก็เป็นจังซี่เนาะจ้ะเนาะ สาวเรือหน่อยก็เจียน ผัดไปน้ำอาเจียนออกมาจ้ะเนาะพอ
เลยเนาะบ่ดีจ้ะ
ผัดให้เพิ่นนั่นเหลืองๆให้เพิ่นหอมๆให้เพิ่นสุกหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง แล้วก็ สตูน <laughs> ผู้ใดหาผู้ใดหานั่นคำเว้าได้บอกสาวเรือหน่อยแน่เด้อจ้ะเพราะว่า <laughs> อันอันอันตุนก็บ่แม่นตุนนะจ้ะเนาะ <laughs> ถ้าเกิดว่าบ้านเฮาจ้ะพี่น้องจ้ะอันถ้าเกิดว่าบ้านเฮาบ่มีเตาอบจังซี่เนาะจ้ะเตาอบเนาะจ้ะเนาะใส่หม้อก็ได้จ้ะ <coughs> ต้มไฟอันนั้นอ่อนๆไปจักอันห้าหกชั่วโมงนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ สามสี่ ชั่วโมงก็ได้นะจ๊ะแต่ไฟอ่อนๆนะจ๊ะใส่ถ่านอ่อนๆแล้วต้มไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะเพราะว่า ส่วนหมูส่วนเนื้อเพิ่นสิเปื่อยก็ใช้เวลาจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวเรือหน่อยเคยไปเฮ็ดอยู่อันเมืองไทยอันให้อัน พ่อแม่กินแล้วอันญาติพี่น้องกินเนาะจ้ะเนาะอยู่เมืองไทยบ้านเฮาก็บ่มีจังซี่เนาะจ้ะเนาะหม้อจังซี่บ่มีเนาะอันเตาอบจ้ะทุกคนจ้ะสาวเรือหน่อยก็อันใส่เตาถ่านจ้ะ กันก็โอเคอยู่นะจ้ะทุกคนจ้ะแซ่บอยู่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเฮามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยก็ค้างหม้อไว้อีกพักนึงแล้วจ้ะก็มาเบิ่งกันเนาะปิดฝาให้เพิ่นเดือดนะจ๊ะเนาะนี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋าเดือดบัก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  <laughs> โมโหโมลายจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวสาวเหลือน้อยเตี้ยนั่นเอาไฟลงนะจ๊ะเนาะเอาไฟลงเหลือสักร้อยหนึ่งก่อนนะจ๊ะร้อยห้าสิบก็ได้จ้ะเดี๋ยวเราค่อยมาผ่อนกันนะจ๊ะโอเคอันนี้โอเคแล้วอันนี้ก็โอเคแล้วนะจ๊ะเนาะเอาเหลือจักร้อยร้อยยี่สิบก็พอจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเตาสาวเหลือน้อยบ่อยากให้เตาเพิ่นนั่นร้อนแรงไปกว่านี้นะจ๊ะเนาะเพราะส่วนเฮาสิกินกับแรงพุ่นนะจ๊ะเนาะก็อบไปนานๆหรือต้มไปนานๆให้เนื้อเปื่อยเปื่อยละลายในปากอะพี่น้องจ๋าไปจ้าเดี๋ยวสาวเหลือน้อยโอเคจ้ะทุกคนจ๋าในห้องในนี่ก็ร้อนแล้วนะจ๊ะโมโหร้ายเหลือเกินเดือดเดือดเดือดอยู่บัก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 อยู่จ้ะพี่น้องจ๋าอุ๊ยยัดเข้าไปในนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็ปิดซวบเข้าไปนะจ๊ะเนาะอีกประมาณนั่นสองสามชั่วโมงกับข้าว
เฮ็ดกับข้าว
อยู่ในอันเตาอบนะจ๊ะเนาะหลายชั่วโมงเติบนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยก็ไปตัดหญ้ามาจ้ะไปตัดหญ้าแล้วก็ไปล้างกระจกมานะจ๊ะเนาะบ่เคยเซาศพเซยปากบ่เคยอันอยู่ซื่อๆดอกจ้ะอยู่ซื่อๆแต่ยามนอนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องจ๋าเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะทุกคนจ๋าว่านั่นถ้าเราหน่อยท่านได้ซิมนะจ๊ะเนาะอันกะบ่รู้ว่าเพิ่นจะออกมาเป็นหน้าตาจังใดเนี่ยจ้ะเนาะอันอันสตูสตูเนี่ยจ้ะ <laughs> ของสาวเรือหน่อยนะจ๊ะเนาะเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิกินได้บ่เนาะจ๊ะเนาะก็ภาวนาว่าจะคงจะกินได้นะจ๊ะเพราะว่าสาวน้อยก็ทำหลายหนหลายเถื่อแล้วจ้ะบางเถื่อก็เค็มบางเถื่อก็บ่เค็มจ้ะรสชาติก็ไม่ได้เรื่องเลยบางเถื่อแล้วจ้ะนะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกมาหลายรอบจ้ะทุกคนจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้ะนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เลยนะจ๊ะหน้าตาดำคือลือเลย <laughs> ไปเรียนผ่านคล้ายๆว่าไปเรียนสากนิโกมาจากแถวไหนเนาะจ้ะเนาะกะ <laughs> ขำอีกแล้ว <laughs> เอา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 ดำกะดำนะจ๊ะเนาะดำเพราะอัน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 อหย่างไรเหรออันแน่ลืมอีกแล้วล่ะเอ่ออหย่างล่ะพี่น้องอืมซีอิ๊วดำจ้าโอ้ยซีอิ๊วฝรั่งนะจ๊ะเนาะหยอดใส่บ่เท่าใดกันอันดำพี่น้องจ้าแต่ว่าหน้าตากะตะแสบอยู่เด้ล่ะซีมเนาะจ๊ะเนาะซีมซีมขออนุญาตบาดคำซีมซีมบ่หอมห่วยๆพี่น้องจ้าหอมหอมนะจ๊ะเนาะอืมโอเคจ้ะพี่น้องจ้าเฮามาซีมนำกันเลยนะจ๊ะแรงๆอีกแล้ว โอเคจ้ะพี่น้องจ้า เฮามาซิมนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยกะบ่ฮู้ว่านะ <laughs> ค่อยกล้าซิม กินได้อยู่จ้ะขาดเค็มเฮาก็เติมเกลือเนาะพี่น้องเนาะขาดเค็มเติมเกลือขาดอัน ถ้าขาดถ้าเค็มหลายเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิเติมอีหยังเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะแต่หากว่าเค็มหน่อยนึงอันกะโอเคอยู่จ้ะ โอเคแซ่บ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 บ่ต้องเติมอีหยังอันเค็มพอดีพี่พี่น้องจ๋าเค็มพอดีเลยนะจ๊ะเพราะว่าอัน สาวเรือหน่อยที่บ่กินกับมันฝรั่งจ้ะสาวเรือหน่อยบ่มักมันฝรั่งนะจ๊ะจะกินกับข้าวจ้ะข้าวกินกับข้าวสวยฮ้อนๆนี่เองเพราะข้าว ข้าวข้าวสวยก็จืดอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะกลับมาถือกับอันสตูเนื้อของสาวเรือหน่อยก็ ลงโตรพอดีพอดีเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> โอเคจ้ะ ซิมเป็นรอบที่สอง แซ่บคือเก่าคือเก่ากันยังว้ากันยังว้าหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันขอบคุณอยู่ในครัวนี่แหละอันเสื้อผ้าก็สุดเก่าสุดเดิมก็หลายคลิปหลายคลิปมื้อนี้พี่น้องจ้าก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า สาวเรือหน่อยก็พยายามมันสรรหาคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะอันเสื้อผ้าตัวเก่าเสื้อตัวเก่ากะกะย่ามันเถอะเนาะพี่น้องจ้ากะขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆอินสวีเดนนะจ๊ะเนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าอีกเหมือนเดิมคือเก่าแล้วจ้ะเพราะว่าสาวเรือน่ะก็สิพยายามหาสิ่งดีๆและสิ่งไม่ดีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าคือเก่านะจ๊ะ บ๊ายบายไปแล้วจ้าสวัสดีเออสวัสดีจ้าบ๊ายบายไปแล้วจ้า